ของเล่นของมึงมึงก็เอามาทำกระจายเต็มบ้านเนาะ ทำไมมึงทำกระจายขนาดนี้ฮะ บอกให้กูเลยนะ ถ้ามึงทำกระจายมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเหอะ เวลาให้ทำไม่ทำ เวลามึงไม่ให้ทำ มึงชอบทำเหลือเกินเนี่ย เป็นอะไรบอกไหม ไอ้สัตว์นี่ แล้วทำไมเอาของเล่นมาทำกระจายเต็มบ้านฮะ กูบอกกับมึงหลายรอบทำไมกระจายฮะ กูบอกกับมึงหลายรอบทำไมมึงทำกระจายเต็มบ้าน ถ้ามึงยังคงกระจายเต็มบ้านมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเหอะ แล้วมึงทำกระจายเต็มบ้านทำไมฮะ ฮะ มึงทำกระจายเต็มบ้านทำไม มึงเป็นอะไรนักวะ ทำไมชอบทำกระจายเต็มบ้านเนี่ย เก็บไปให้หมดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ของเล่นบ้านเนี่ย กูยิ่งเก็บไม่ไหวนะเว้ย มึงทำทำไมวะ แม่งนี่ มึงทำทำไมวะ กูยิ่งไม่มีของนะเว้ย มึงเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามึงไม่เก็บเดี๋ยวมึงจะโดนตี กระจายเป็นร้อยเป็นพันชิ้นน่ะเนี่ย เก็บให้หมดเลยนะ ไว้เวลา 10 นาทีนะมึงไม่เก็บนะ มึงโดนตีแน่ กูจะจับเวลาไว้ ถ้าเลย 10 นาทีมึงโดน <coughs> เก็บให้หมดเลย 1,000 ชิ้นเนี่ย เก็บให้หมดเลย ทำกระจายเต็มบ้าน จับเวลาแล้ว เนี่ย แหม แหม เวลาให้เวลามึงก็รีบเก็บเนาะ แต่เวลาไม่ให้เวลามึงก็ทำอย่างเงี้ย ต้องให้เวลาใช่ไหม มันถึงจะเก็บเนี่ย เป็นอะไรนักวะ 1,000 ชิ้นมันเก็บไม่ได้แล้วเว้ย ไม่ไหวนะเว้ย มึงทำกระจายเต็มบ้านทำไม มึงเก็บให้หมดเลยนะ มึงโดนตีแน่ เดี๋ยวเหอะ มึงนี่